นี่ครับมากับรุ่นพี่ขับรถคันนี้นะครับ เราก็ขึ้นเลยนะครับ ขึ้นเลยนะครับ นั่งได้เลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยู่ตรงนี้นะ ตอนนี้เราจะไปที่เขาอากากิซังนะครับ ซึ่งวันนี้เราไปกับรุ่นพี่คนใหม่ครับ เป็น ก็คือขับรถคันนี้นะ เป็นสกายไลน์นะครับ นี่แบบนี้เลยที่นั่งสบายมาก เปิดแอร์เย็นๆสบาย เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะไปดริฟกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมเหนื่อยมาก รุ่นพี่ชวนรุ่นพี่ใจดีมากครับ ชวนไปนู่นไปนี่เลี้ยงอาหารหมดนะครับ นี่นะครับรุ่นพี่ รุ่นพี่ ตอนนี้เราก็มาถึงที่เขาอากากิซังแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่ารุ่นพี่จะโชว์ขนาดไหนนะครับ โอ้ย เฮ้ย
180。
โอ้ my god 180ทุกคน อาจิรุคุは来ないです。โคตรเร็วทุกคน 140ทุกคน โอ้ โอ้ my god すごい
もう一回ヘアピン。
โอ้ my god โอ้すごいとてもすごいมันปัดอ่ะทุกคน เราเจอรถคันหน้านะครับ เราก็เลยช้าลงนะ ต่อครับทุกคน
86が来るまで
โคไน
待とう。
เสร็จไปหาใหญ่จีบ้างเลย
もう駐車場だから。
โอ้ย หาใหญ่ หาใหญ่ AE86หายไปเลยนะครับ นายโคไน AE86โคไนอาจิโร่คุโคไนเดส โคตรเดียวทุกคน ใจสั่นหมดเลยさっきまたドリフトですね。すごいですよね。โคตรสุดยอดเลยคันนี้
割引券です。
12, 12, 12, 12, in the money pop shelf over living and baby gon' spell blood trail every minute road way when the people no feel when I hit it never turn to see a P I hit it to the cannon and nobody give a fuck about the rules. Hit it get a plum summer two I'm a cool but making this no boo when I spending it.
นั่งมาเรียบร้อยคันนี้นั่งมาเรียบร้อย นั่งมาเรียบร้อยทุกคน เนี่ยครับรุ่นพี่ใจดีมากดริฟให้ดูด้วยนะครับ หายไปเลยอ่ะ AE86 หายไปเลยเจอสกายไลน์เข้าไปหายไปเลยนะครับ มาแล้ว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 เสียงดังมาก
何？お前はもう死んでいる。
คันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อันนี้ฮาจิโร่คือนะครับ AE86 นะครับ AE86
My life.
เร็วจี้ไปเร็วมาก สุดยอดไปไหนครับทุกคน はい、わかりました。ตอนนี้คือเราจะพักก่อนนะครับดริฟรอบแล้ว U ターンするよ。はい。โอ้ my god もう一回。ว้าวสุดยอดมากจริงทุกคนเห็นไหมเขาดริฟได้สุดยอดมากเลยทุกคน อันที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ก็คือสกายไลน์นะครับ
12, 12, 12, 12, in the money pop shop for a living and baby gon' spell blood trail every minute road way when the people no feel when I hit it never turn I see a P I hit it to the cannon and nobody give a fuck about it.
เปิดประตูแล้วทุกคน